What up, ma? I love the way you play your part. You're not them other girls. It's different when I approach you. I'm not them other guys. It's different when I hold.
กลับมาพบกับช่วงนี้ของ My Girl นะคะเป็นช่วงที่เราจะเปิดโอกาสให้หนุ่มๆนะมาเขาเรียกได้ว่ามาโชว์ความสามารถในการพูดจาในคารมต่างๆนะแล้วก็มาดูกันว่าลูกทีมของใคร
ครับ ครับ
จะเจ๋งกว่าใคร
เอ
นี่โอเคนะเดี๋ยวมาดูลูกทีมฝั่งพี่ทอมกันบ้างเนี่ย
อ บอกนิดนึงแค่ชื่อก็กินขาด
โอ้โห
คนนั้นอะไรนะแก๊ปกุบกุบเว้ยเจอนี่คุณเสือนี่ชื่อเล่นว่าทิกกี้ตั้งให้เองเลยเสือ
พิกกี้
คุณทิกกี้ทิกกี้ชื่อน่ารักคือเสือเนี่ยมันจะดูแบบว่าแบบ
มามาจากไทเกอร์ใช่ไหม อ่า
เออดูร้ายไปหน่อยทิกกี้
คุยนิดนึงพี่ลูกทีมหนูรอนานแล้วเนี่ย
คุณเสือครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเสือวันนี้เป็นลูกทีมของทอมนะครับ
ครับ
มั่นใจไหมคุณเสือว่าเราจะชนะ
มั่นใจครับ
เออแต่
เอ๊มีอะไรอยากจะบอก My Girl ของเราไหมก่อนที่จะร่วมเล่นเกมกัน
ไม่มีครับ
เออคือ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก
กำลัง กำลังจะบอกว่าคุณเสือเนี่ยบอกว่ามั่นใจครับแต่เสียงเนี่ยน้ำขิงสักแก้วไหมครับผมเสียงง่วงมากเลยนะฮะ
อ่ะเพื่อ
ผมขอ ผมขอแจ้งไขชื่อนิดนึงครับ
เชิญครับ
ค่ะ
ผมชื่อเต๋อครับ ไม่ได้ชื่อเสีย
ชื่ออะไรนะฮะ
เต๋อครับ
เต๋
เต๋
อ
อ
อ้าวแล้วเสือมาจากไหน
ครับ
เขียนใหม่เลยคุณเต๋อ
คุณเต๋อ
คุณเต๋อนะ
คุณเต๋อใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่นเกมกันดีกว่านะเดี๋ยวคำถามแรกเดี๋ยวเราจะให้น้องพิมพ์นะเป็นคนถามคำถามแรกเลยค่ะ
อ๋อคุณเต๋อ เสือ เอออ่ะมาเลยเชิญครับพิมพ์
ค่ะก็จะให้พิมพ์เล่นกีฬาชนิดไหนเพื่อช่วยในการเดินแบบค่ะ
นี่แบบว่าเป็นการลดน้ำหนักเป็นการออกกำลังกายเป็นการรักษาหุ่น
อืม ครับ
คิดว่าอยากจะให้น้องพิมพ์เล่นกีฬาอะไรน้องพิมพ์อยากจะถามใครก่อนระหว่างหนุ่มแก๊ปกับหนุ่มเต๋อ
เออ
แก๊ปก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะแก๊ป
แก๊ป
แบบเนี่ย
ก่อนนะแก๊ปจ้ะแก๊ป
ครับผม
อยากให้น้องพิมพ์เล่นกีฬาชนิดไหนที่ช่วยในการเดินแบบในในการรักษาหุ่น
อ่าเล่นกีฬามันจะออกแดดไปพี่มันจะทำให้ผิวดำ
อืม
อืม
ว่าเล่นออกประมาณว่าฟิตเนสดีกว่า
โอ
นี่แบบว่าให้เข้าฟิต้เนสเข้ายิม
เข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเออออกกำลังกายมันมีให้เล่น
ฮะ
อ้าวอ้าว
เห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วสายหลุด
อะไรอะไรเมื่อกี้ขอใหม่ทีเมื่อกี้นี้สายมัน
สายหลุดได้แจกค่าโทรศัพท์เปล่าแก๊ป
ครับ
นะ
อ๋อ
ขอใหม่
โอเค
เปล่าครับพี่โดนพวกแกล้งนิดหน่อย
อีกที
ต่อเราพวกแกล้ง
อ่าอ่าแล้วไงต่อ
พวกไหนแกล้งแก
เออเออพวกตำบลน่ะพี่
พวกเขา
พวกข้างบนอ๋อพวกข้างบนเหรออ๋อโอเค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 ทีมงานอย่าแกล้งเขา
อ่าเดี๋ยวก่อน ก็คือบอกว่าแต่เกตพา
<laughs>
บอกว่าบอกว่าจะพูดพูดถึงว่าพายบอกว่าเข้าเข้ายิม
เออ
อย่างนี้ใช่ไหมออกกำลังกายที่ฟิตเนส
เออพี่เออใช่มันอยู่ที่ร่มไงมันมีเรื่องหลายอย่างมันออกได้ทั้งสุทุกส่วนไงพี่
อืม นี่จะพาเข้าฟิตเนสนั่นเอง นะจ๊ะ โอเคนะ
ครับผมแค่นี้ครับ
อ่าแค่นี้นะอ่ะ
ครับ โอเคค่ะ คุณเต๋อ
คุณเต๋อ
ครับ
คุณเต๋อครับคุณเต๋อจะให้น้องพิมพ์เล่นกีฬาชนิดไหนครับเพื่อช่วยในการเดินแบบของน้องพิมพ์ครับ
โยคะครับ
เออมันต้องอย่างนี้คุณเต๋อทำไมถึงโยคะคุณเต๋อ
เพราะได้เพราะมันจะได้ฝึกสมาธิในการเดินแบบครับ
เออ
โอ้โห
คุณเห็นอย่างนี้เห็นเสียงวอนน้ำขิงขนาดนี้แต่เขามีความคิดดีนะครับเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเล่นโยคะเยอะใช่ไหมโยคะได้ทั้งร่างกาย body ทุกอย่างจิตใจสมาธิโอ finale
พี่ มันก็เดิมๆไงพี่ แต่ว่าจะพูดถึงการออกกำลังกายอย่างนี้นะจะทำให้กล้ามเนื้อกระชับได้เร็วขึ้นเพราะมีการออกกำลังกายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงแขนช่วงปีกช่วงขาช่วงไหล่เต็ม
แล้วโยคะไม่ได้ตรงไหนคุณดูแต่ละท่าของโยคะยกขาอย่างนี้บ้างล่ะเออนี่ท่าโยคะ
มันจะก็น่าเกลียดตรงที่พี่ยกนี่แหละ
ทำไมอ่ะนี่ท่าโยคะเลยนะ พี่เรียนมา
อืมจ้ะมามากลับมา
เออ
อ่ะถึงเวลานะที่ My Girl ของเราจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าชอบคำตอบใครนะระหว่างนะจ๊ะ ระหว่างน้องแก๊ปเนี่ยที่บอกว่าเข้าฟิตเนสดีกว่า หรือว่าคุณเต๋อนะที่ไปเล่นเกี่ยวกับเล่นโยคะ
ครับ เชื่อพี่โยคะ
เศร้ามาก
มา โยคะเชื่อพี่
การออกกำลังกายฟิตเนสมันมันหลากหลาย
จริงๆ กำลังมาช่วงนี้กำลังมา
มันหลากหลายจะเล่นอะไรก็ได้ค่ะก็ได้จะเล่น
โยคะร้อนนะโอ้โหเหงื่อออกเต็ม
จะเล่นแค่ตรงไหนก็ได้ไง
เชื่อพี่โยคะได้สมานั่นไง เพลงมา We are the champ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่มันแค่ข้อแรก
เอาเหรอ
แป๊บนึงอย่าดีใจไป
พี่มั่นใจ ยังไงพี่ก็ชนะอยู่แล้ว
เพราะอะไรน้องพิมพ์
เพราะว่าพิมพ์คือตัวเองตัวตัวพิมพ์เองยังไม่เคยเล่นโยคะแต่ว่าอยากเล่นและคือมีโอกาสไปครั้งหนึ่งเป็นเป็นผ้าค่ะ
อืม ครับผมเป็น
ค่ะอ๋อโยคะไฟ
คืออันนั้นได้ลองครั้งหนึ่งแล้วคือรู้สึกติดใจมากแล้วก็คืออยากจะชอบแล้วก็อยากจะไปเล่น
ค่ะ ชอบ ชอบอยากไปตีลังกาข้างบนลีลา
เออ
ใช่แล้วคือมันมี
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันมันสนุกดีอะค่ะแล้วคือ
อื
ใช่ไหม
ได้ฝึก
ม
จริงๆมันฝึกฝึกสมาธิด้วยนะ
ด้วยผ่อนคลาย ใช่ค่ะ
อืม
เนอะโอ้โหเต๋อคุณมาถูกทางมากน้ำขิงชายช่วยได้จริง
นะ อันนี้แค่เริ่มต้นพี่มันก็แค่การเริ่มต้นมาดูข้อที่สองต่อกันเลยดีกว่าจ้า
ๆมาเลย
ค่ะถ้าถ้าต้องไปเดินแบบในเวทีสัตว์โลกน่าแสนรู้จะ
ครับ
<laughs> จะให้พิมพ์ไปเดินเป็นสัตว์อะไรคะ
เขาเรียกได้ว่ามีการประกวดคือไม่ใช่การประกวดมีการจัดเวทีการเดินแบบขึ้น
เออ ครับ
แต่เป็นสัตว์โลกแสนสุ
แต่รู้
แสนรู้ไม่ใช่แสนสวยแล้วเนี่ยแสนรู้เนี่ยจะให้น้องพิมเนี่ยเดินเป็นสัตว์อะไรเออ
เออ
อยากจะถามใครก่อนคะ
เออเต๋อก็ได้ค่ะ
คุณเต๋
เต๋อ
อ
ครับ
ถามสิลูกทีมพี่มี
คุณเต๋อ หาจะให้เป็นสัตว์เดินเดี๋ยวอ๋อคุณเต๋อผมเหรออ๋อคุณเต๋อข้างผมเนี่ยผมลืมโทษทีถ้าต้องไปเดินแบบบนเวทีสัตว์โลกแสนรู้จะให้น้องพิมพ์เดินเป็นสัตว์อะไรครับคุณเต๋อครับ
เรียนรู้
ใช่
เออเป็นสัตว์หนึ่งชนิดที่แบบเดินแบบ
เออให้เรียนแบบให้เรียนแบบสัตว์อ่ะจะต้องเป็นสัตว์ชนิดไหน
บนเวที เอาแบบสง่าสง่าเชื่อคุณเต๋อหาแบบ
โอ้ย
สัตว์สง่าสง่าเลย
ยังไงอ่ะ
ยังไง
เออคือถ้าไปเดินบนเวทีเนี่ยบนสัตว์เวทีสัตว์โลกแสนรู้เนี่ยจะให้น้องพิมพ์เดินเป็นสัตว์อะไร
เป็นตัวแทนของสัตว์อ่ะ
เป็นตัวแทนของสัตว์อะไร
โอเคผม
แมลงสาบ
โอ้ใครจะเดินเป็นแมงสาบ
เอ้าไม่รู้
อะไรดีฮะ แถวบ้านครูเต๋อมีสัตว์อะไรบ้างดีกว่า
จิ้งจก
นกกระยางไหม
ตุ๊กแก
เสือ
ฮะ
เดินไปเลยฮะ
เสือครับ
เออมาได้อยู่ได้อยู่เว้ย
ทำไมถึงเป็นเสือ ทำไมถึงเป็นเสือทำไมถึงเป็นเสือ ก็เพราะเสือพี่คิดได้เองอย่างเดียว
ไม่ใช่นี่คุณเต๋อ
คิดได้อย่างเดียว
เออทำไมถึงเป็นเสือล่ะคุณเต๋อ
ครับ
ก็ครับแค่นี้ก็เป็นเสือไงพี่มามาแก๊ปแก๊ป
อ้าว
แก๊ป
ตึงจบแค่นี้เลยเหรอ
แก๊ปโลกแก๊ป แก๊ป มาแล้วลูกแก๊ป
ครับอยู่ครับ
ถอด หูฟังแกออกเลย
พอแล้วครับ
แก๊ปแก๊ปแก๊ปเมื่อกี้นี้เราแพ้เขาไปไม่เป็นไร เอาเป็นว่าข้อนี้ถ้าหากน้องพิมพ์เนี่ยไปเดินแบบในเวทีสัตว์โลกแสนรู้
ครับผม
จะให้น้องพิมพ์เนี่ยเป็นตัวแทนของสัตว์ชนิดไหนเพราะอะไรเอาดีๆนะลูก
เดี๋ยวผมเหยียดหยามฝั่งตรงข้ามก่อนได้ไหมพี่
อ่าได้
ครับโอ้ยหยามด้วย
ได้ไหมพี่
ได้เต็มที่เลยลูก
เสือมันดูน่ากลัวไอ้พี่
โอ้ยแต่มันดู
ไม่เหมาะกับน้องเขาดูน่ารักน่ารักใช่ไหม
มันดูแต่มันดูน่าเกรงขามนะแก๊ปมันดูน่าเกรงขาม
ใช่พี่มันดูน่ากลัวไปอย่างเขามันต้องแบบแบ๊วต้องแบบ
เป็น
เป็นไง
คิคุเช่นเออแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
แมวน้ำ เดี๋ยว
ฮะ
ทำไมถึงเป็นแมวน้ำ
ปวดหัวกับแกจริงเลย
มีใครตั้งวะพี่มีใครแต่งวะก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันมันดูน่ารักใช่ปะ
เขาต้องเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใครไงพี่
เพราะว่าเด็กๆเห็นก็ชอบก็ปลื้มเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน
เขาเขาน่ารักไม่เหมือนใครไงพี่
ไปที่ไหนใครๆก็อยากรู้จักไปที่ไหนใครก็อยากรู้
เดี๋ยวก่อนและคืออ่ะถ้าเดินเสือเรายังพอจินตนาการได้เสือมันต้องเดินแบบเออมั่นมั่นแบบว่าดูตั้งใจดูแบบแน่วแน่คุณ
ค่ะ
พี่ครับเขาให้ไปเดินแบบแต่งตัวเหมือนนะเขาไม่ได้ไปทำเลียนแบบครับ
อ้าวมันก็ต้องมันก็ต้องรวมไปถึงการเดินด้วยถูกไหมล่ะมันต้องเดิน
ถูกต้อง พี่ มันก็แค่เป็นเป็น
ถูก
เพราะ
สัตว์ชนิดไหน
ถูกครับเขาเดินแบบ
เพราะมันเลียน
พี่มี
พี่
แบบเป็นสัตว์นั้นๆเพราะมันเดินแบบบนเวทีเป็นสัตว์นั้นๆจะเดิน
พี่จะมาพูดถึงลูกทีมหนูไม่ได้
พี่ทอมครับ
เป็นสัตว์อะไร คือแมวน้ำจะให้เดินยังไงให้น้องพิมพ์เดินเงี้ยเหรออื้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 อเงี้ยเหรออื้อ
พี่ทอมครับ
บ้า
อื้ออื้อ
เขาพูดถึงความน่ารักพี่นั่นเป็นโลมาแล้วพี่อ่าน้อง
เออ
เออ
แก๊ปพี่แก๊ปจะบอกว่าอะไร
พี่ผมไม่ได้ เขาไม่ได้ให้แบบไปทำตามสักหน่อยนะเขาให้เดินแบบให้แต่งตัวเหมือน
เอ อเป็นสัตว์ชนิดไหนแบบว่าความน่ารักน่ารักแปลๆพวกน้องพิมพ์บอกกับอย่างนั้น
อืม
แมวน้ำก็ไม่ได้น่ารักเลยเสือน่ารักกว่าเยอะเชื่อพี่
อ่าถ้าให้เลือกระหว่างเด็กนะถ้าจะเลือกระหว่างถ่ายรูปกับเสือกับแมวน้ำวิ่งไปแมวน้ำก่อน
เสือ
กินหัวพอดี
เสือจริงๆ
อ่าถึงเวลาที่น้องพิมพ์เลือกแล้วค่ะ
เอออ่ะพิมพ์เชิญครับ
อ่ะ ตามมา
มา
ค่ะ
เชื่อพี่เสือ
แมวน้ำน่ารักกว่าเยอะ
เออ เสือเถอะ
เสือมันน่ากลัวไปไหมเราออกจากน่ารักต้องแบวจะตาย มันจะดูเป็นผู้หญิงดุไปหรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อ นะพายกระซิบได้ผลจริง
<laughs>
กล่อมกล่อมนะเพราะอะไรจ๊ะ
ฮาดีค่ะ
ฮาดีมันดูน่ารักไงถึงบอกไปมันเสือมันดูน่าเกรงขาม
แบ๊ วๆใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ลองดูได้ไหมถ้าเดินเป็นแมวน้ำจะเดินยังไงอ่ะให้จินตนาการ พอได้ไหม
แมวน้ำเหรอ
เอออ่ะลองดูลองดูลองดูเอาขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยมานิดนึงพี่อยากรู้จังเลย ว่าจะเดินออกมาเป็นยังไง
ถ้าหากให้จินตนาการว่าตัวเองเป็นแมวน้ำอ่าจะเดินยังไง
เออ เป็นแมวน้ำ หนึ่งสองสามเอาเป็นแมวน้ำอื้ออื้ออื้อ
นี่ไงแมวน้ำ
อาจจะทำท่าอะไรอย่างเงี้ยแมวน้ำ
อ่ะไงฮะไงเอาแมวน้ำไงไง
อ่ะแล้วแต่แต่
แมวน้ำอย่างเงี้ย
ไง เอาอย่างนี้เหรอเหมือนแหวกว่าย
เอาท่านี้ และถ้าเป็นเสือล่ะแล้วถ้าเป็นเสือล่ะจะเดินจะทำยังไง
ถ้าเป็นเสือ
ถ้าเป็นเสือก็อาจจะแบบเดินมั่นๆก็ได้
เอออ่ะเดี๋ยวมันไม่เอาเพลงมา
อ่ามันมา
เออ เออเออ
แบบโพสท่า
ประมาณนี้นะประมาณนี้เอาตบมือให้พิมพ์หน่อย
ประมาณนี้ อ่าค่ะมาต่อข้อที่สามกันเลยค่ะน้องบีมค่ะ
พี่ว่าเป็นเสือเดินดูดีกว่านะ
เอาจริงเหรอ
เมื่อกี้เดินเป็นแมวน้ำไง
ก็น่ารักไง
น่ารัก
อืมอืมอืมนี่เหรอโหเสือนี่มันแบบเอ้ยเอ้ยอย่างงี้
ก็อย่างนี้ไงพี่ ก็ไม่อย่างนี้อย่างนี้น่ารักน่ารักผู้หญิงทำอย่างนี้มันน่ารักจะตายอย่างเงี้ยแบล อันนั้นแน่
ใครช่วยเอาทิชชู่หยิบเค้กไปทิ้งทีได้ไหมฮะ เอา
มา
เอาข้อต่อไปอ่ะเสมอกันแล้วตอนนี้
ข้อสามเลยดีกว่าค่ะ นะ
ค่ะ
มา
ค่ะน้องพิมพ์ถามเลย
ถ้า
เชิญครับ
จ้ะลูก
ต้องเดินแบบคู่กับกับพิมพ์จะแต่งตัวแนวการ์ตูนการ์ตูนแนวอะไร
เป็น ก็เรียกได้ว่าจะต้องเดิน
เรื่องอะไร
อืม
แบบคู่กับพิมพ์เนี่ยบนเวที
อ่ะสมมติแต่งตัวเป็นคอสเพลย์ใช่ไหมแต่งคอสเพลย์
ถ้า คอสเพลย์เป็นรูปตัวการ์ตูนเนี่ยคิดว่าจะเป็นแต่งการ์ตูนในเรื่องไหนเป็นใครอะไรยังไงกับน้องพิมพ์อยากจะถามใครก่อนจ๊ะ
ครับ อืม
เออแก๊ปนะ
แก๊ปเนาะ
แก๊ป
ครับผม
ถ้าบังเอิญจะต้องขึ้นบนเวทีเดินแบบคู่กันกับน้องพิมพ์
การ์ตูนอีกแล้วเหรอพี่
แล้วแต่งตัวเป็นการ์ตูนนะการ์ตูนจะต้องเป็นการ์ตูนเรื่องอะไร
การ์ตูนอีกแล้วเหรอ
ใช่การ์ตูนคอสเพลย์เลย
ปวดหัวเลยการ์ตูน
แกจะเป็นอะไรแล้วน้องเป็นอะไรแต่งตัวเป็นอะไรลูก
อ่าขอคำถามคลาสสิกนะครับคำตอบคลาสสิกนะ
อ่ะ
เป็นไอเนี่ยครับเซเลอร์มูนนะ
โอ้ทำไมฮะ
เนาะแล้วแล้วแกแต่งตัวเป็นอะไร
อ่าคาคาซิโดอ่ะ
อ๋อ
ทักซิโด
อืมที่คู่กันนะข้าม
เพราะเพราะ
หรือแกแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูน
ข้ามดอกกุหลาบครับ
ให้น้องแต่งตัวเป็นทักซิโดได้กับทักซิโดเออเก๋นะ
ครับผม ข้ามข้ามดอกกุหลาบนะครับผมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
คือครับ
อ๋อ ข้ามดอกกุหลาบและลูดกุหลาบเอามาให้ และลืมเอาหนามออก
โอ้ยเลือด
หนามเกี่ยวปากเลื่อนไหลครับผม
พี่พี่พี่อย่ามาทำให้ลูกทีมหนูค่อยเขวพี่
เฮ้ยพี่ทำผมเสียขวัญ
อ้าวก็เป็นงั้นอ่ะ
เขาออกจะโรแมนติก
รู้ไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเป็นหน้ากากทักซิโดคือสาวๆกรี๊ดอยู่แล้วตอนเด็กต้องชอบดูอยู่แล้วเซเลอร์มูนถูกไหม
ใช่พี่
ว่าดูของพี่ดีกว่า
ใช่ครับ
ดูของพี่ดีกว่า
มามามาเดี๋ยวฝากคุณเต๋อบ้างเดี๋ยว
คุณเต๋อครับ
ครับ
คุณเต๋อครับ ถ้าเกิดเดินคู่กับน้องพิมพ์
คุณเต๋อตื่นหรือยัง
จะเลือกแต่งตัวแนวการ์ตูนเรื่องอะไร
ลืมนะครับ เรื่อง
เรื่องไม่เป็นเรื่อง
เกาะเพชรเจ็ดสีบอกไป เราเน้นไทยๆโอ้โห
สุดสาคร
เออเรื่องอะไรดีฮะ
เจ้าชายครับ
อะไรเจ้าชาย
เรื่องเจ้าชายเจ้าชายกบไหมเจ้าชายกบ
ชายโดเรมอนครับ
เจ้าชายโดเรมอน
เอาแล้วเว้ย มีการ featuring กันเกิดขึ้น ระหว่างระหว่างระหว่างเจ้าชายสรุปเป็นเจ้าชายโดเรมอน
โดเรมอนแล้วอันนี้เป็นอะไรชิซุกะหรือโดเรมี
เดี๋ยวนะ ตอนแรก ตอนแรก ตอนแรกว่าเจ้าชายกบว่าแต่งตัวเป็นกบก็ตลกแล้วเจอ เจอเจ้าชายและคิดดูเป็นเจ้าชายที่หุ่นดีมากเป็นหัวเป็นโดเรมอนมือเป็นกลมๆอย่างเงี้ยแล้วเดินแบบ
โดเรมอน
คนบ้า
แล้วแล้ว แล้วแล้วคุณเป็นโดเรมอนแล้วน้องเป็นอะไรชิซุกะหรือว่าเป็น หรือว่าเป็นอะไรโดเรมี
เป็นเออให้น้องเป็นอะไรเป็นชิซุกะไหมฮะ
หรือว่าโดเรมี
น้องเป็นอะไรฮะ
ก็แต่อยากให้เป็นไหมเอาพอพอพอ
เอออะอยากเป็นอะไรก็ได้ในเรื่องนี้
มาถึงเวลาที่
<laughs>
น้องพิมจะต้องเลือกแล้วจ้ะ เลือกอะไรลูก
เจ้าชายโดเรมอน
เศร้ามาก
เออเอามา เชื่อพี่เจ้าชายโดเรมอน เรื่องนี้เป็นเรื่องการ create ขึ้นมาใหม่เลย ไม่มีเกิดขึ้นบนโลกนี้
พิม เขายังไม่มีสถานะให้หนูเลยว่าว่าหนูควรจะเป็นอะไร
พี่กำลังจะบอกว่า จะมีใคร create มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาสุดๆเออ
เดี๋ยว
เชื่อ
พิมช่วยบอกเหตุผลพี่หน่อยได้ไหมว่าเพราะอะไร
มันคิดได้ไง
นิดนึง คิดได้ไง เดี๋ยว
สองได้แล้ว
ทั้งทั้ง ทั้งทั้งที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้เราเป็นอะไรเนี่ยนะ
ตลกอ่ะก็ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไง
เออ ใช่ไหม
แค่นี้
มันคือความ create ครับคุณนะ
เจ้าชายโดเรมอน
โดเรมอนคือเจ้าชายพอบอกให้นึกเรื่องอะไรที่ดูโดเรมอนก็เอาเจ้าชายมา mix กับโดเรมอนเป็นไงเป็นเจ้าชายโดเรมอนเรื่องใหม่กำลังมาตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเขียนเรื่องนี้อยู่เจ้าชายโดเรมอน
กำลังมาแรงเลย จ้ะโอ้ยโอ้ยปวดหัว
เออไม่เคยที่ดูไม่เคยดูอ่ะ
คันหัวเลยทีเดียว